มีผู้ถามมาอีกว่าพระอนาคามีเมื่อตายแล้วจะไปกลายเป็นพรหม ถ้าตายจากพรหมแล้วก็จะไปถึงไปนิพพานใช่ไหมครับจริงหรือครับ นี่ตามตำราเขาก็ว่าอย่างนั้นนะ ยิ่งพรหมเนี่ยในชั้นอนาคามีในชั้นสุทธวาสหรือถ้าเดี๋ยว ชั้นไอ ชั้นสุทธวาสเนี่ย มันมีอะไรนะอวิหาอัตปาสุทัสสีสุทัสสาสุทัสสีอนิกนิจภพ อาจจะพูดผิดบ้างนะเพราะว่า เรื่องราวในพระไตรปิฎกเนี่ยก็ไม่เชี่ยวชาญชำนาญ พอไปพลิกดูสักครั้งหนึ่งแล้วก็เอามาพูดอวิหาอัตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐภพ นะถ้าผ่านไปเนี่ยนะพรหมบางท่านเนี่ย พอตายจากพรหมปุ๊บเข้านิพพานเลย บางท่านก็อยู่ในชั้นแรกๆเนี่ย สุทัสสาเนี่ยนะ5ชั้นใน5ชั้นเนี่ยสุทัสสาแล้วก็บางทีก็หมดบุญในชั้นนั้นแล้วก็อาจจะไปเกิดในถ้ากิเลสยังไม่หมด นะถ้ายังล้างไม่หมดก็เป็นสุทัสสีไปเกิดในสุทัสสี นะ อวิหาอัตปานะจากอวิหาไปสู่อัตปาไปสู่สุทัสสาสุทัสสี ไปสู่อกนิฏฐภพแล้วก็ พอหมดจากนั้นก็ เสียเสี้ยวเนี่ยที่มัน กิเลสที่มันยังเหลือน้อยนิดเนี่ย นะมันยังเหลืออยู่เนี่ยมันค่อยๆถูกชำระล้างสะสาง พระอนาคามีนี่ก็เกิดก็ดูก็เกิดจากการเจริญปัญญาจนได้พระอนาคามีแหละ นะเห็นพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์แต่ว่า ยังไปติดรูป ยังไม่ติดในรูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาเนี่ยมันยังไม่จบ มันยังตัดไม่ขาด แล้วตายไปเนี่ยเพราะว่าไปเพ่งรูป ฌานในรูปฌานเนี่ย นะ มันไปติดอยู่ตรงนั้นรูปฌานในรูปฌานนะสำหรับผู้เจริญพระไตรลักษณ์แล้ว นะจนสู่ถึง รูปฌานในรูปฌานโดยใช้พระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ นะใช้พระไตรลักษณ์ก็คือรูปนามเกิดดับนี่เป็นอารมณ์ นะเป็นลักขณูปนิชฌาน นะแล้วก็กิเลสมันเหลือเบาบางมากนะจนไปเกิดเป็น นะเป็นอรูปพรหมจุดชั้น อวิหาอัตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐภพ นั้น นะมันก็จะต้องดูพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ทรงอยู่ในบาทฐานของพระเป็นพรหม เป็นรูปพรหมอรูปพรหม ก็เทวดาในชั้นเทวดาก็ยังมีโสดาบันอยู่เลยมีพระอรหันต์อยู่ชั้นจาตุมเนี่ยก็มีพระอรหันต์อยู่ เป็นเทวดานะ ถ้าสิ้นจากหมดอายุจากเทวดาก็นิพพาน เพราะนั้นตามลำดับ ชั้นพรหมก็เหมือนกันอยู่ในชั้น ชั้นสุทธาวาส อันนี้ก็ ถ้าหมดบุญหมดอายุของพรหมนั้นหรือบางท่านอาจจะไม่หมดอายุอาจจะเข้านิพพานก่อน หมดอายุของพรหมในชั้นนั้นก็จะไป เป็น เข้านิพพาน อันนี้เป็นเรื่องของ นะที่เอามาเทียบตำราจากการปฏิบัติก็คือว่า เราดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งแล้วเห็นรูปนามเกิดดับแล้วเราก็ดูให้ละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เบาบางไปเรื่อย จนกระทั่งหมดถ้าเราสามารถทำให้หมดตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าแล้วทำให้สะอาดแจ่มใสได้บริสุทธิ์ได้ก็คือ เป็นพระอรหันต์อยู่ในกายมนุษย์พอหมดอายุจากกายมนุษย์ก็ สู่นิพพานอย่างแท้จริงเป็นอนุปาทิเสสนิพพานพรหมก็เช่นเดียวกัน อานิสงส์เป็นเกิดจากพรหมก็เกิดจากรูปฌานอรูปฌานนั่นเองที่เจริญสมถะ นะแต่นี่อาศัยสมถะผสมวิปัสสนาก็คือ นะได้เจริญตามธรรมในศาสนาพุทธ นะ ไม่ใช่ศาสนาอื่นเนี่ยรูปฌานอรูปฌานศาสนาอื่นนั้นไปติดไอ้พวกสติสมาธิเฉยๆถ้าภาวนาไงอย่างภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยมันได้แค่สติสมาธิเฉยๆเป็นสมถะเนี่ยอันนี้ยังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ นะอยู่ในภพสาม แต่ถ้าเราเอาสมาธินั้นที่เราฝึกได้เนี่ยนะหรือยังไม่ฝึกก็ตามเนี่ยมาดู นะพระไตรลักษณ์ลักขณูปนิชฌานก็คือเห็นดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งหรือกำหนดสติปัฏฐานสี่นั่นเองมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อม เพราะนั้นเราดู ไอ้ตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจนจิตของเรา เริ่มสงบเป็นฌานขึ้นมาโดยอาศัยพระไตรลักษณ์เป็นลักขณูปนิชฌาน อยู่ในระดับรูปฌานรูปฌาน รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอธิฌานยังเป็นอัตตาอยู่ยังมีมานะอยู่ นะอุทธัจจะมีความฟุ้งซ่านอยู่นิดๆหน่อยๆนะ วิชาเนี่ยความไม่รู้ยังมีอยู่ยังมีแววแววอยู่เพราะฉะนั้นก็ขัดตัวนี้ออกด้วยการเจริญสติสัมปชัญญะ เห็นรูปนามเกิดดับไปเรื่อยๆเห็นทุกข์กับความดับทุกข์ไปเรื่อยๆเนี่ย นะ ถ้าทำได้หมดก็สำเร็จในกายมนุษย์ถ้าทำไม่หมดก็ไปเกิดไปเป็นรูปเป็นอรูปพรหม ชั้น สุทธาวาสห้าชั้นนั้น นะจนกระทั่ง ทำให้หมดในชั้นนั้นได้แล้วก็ เข้าสู่พระนิพพานก็คืออยู่ในชั้นนั้น มันจะมีไอ้ชั้นนั้นเนี่ย ก็แค่ที่เรียกว่าเราดู จะไปบอกใจเต้นแน่นเกียดโล่งไม่ได้แล้วเพราะว่าเห็นรูปนามเกิดดับรูปนามเกิดดับ นะไปเรื่อยๆ แล้วเอาปริยัติมาเทียบกับการปฏิบัติ ปริยัติก็มีวางแบบไว้แล้วจากประสบการณ์ของพระพุทธเจ้า แสดงไว้กับพระอรหันต์ต่างๆนี่ได้ปฏิบัติผ่านประสบการณ์มาแล้วก็เอามาอธิบายเป็นอรรถกถาจารย์ อ้างพุทธวจนะกับอรรถกถาจารย์แล้วก็เราก็เอาการปฏิบัติของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยมาตรวจสอบดู นะก็เป็นไปเรียกว่าถ้าเทียบกับตำราแล้วก็เป็นในรูปนี้ก็คือว่า สรุปแล้วก็คือไม่ทำชั่วทั้งปวงทำดีถึงพร้อมทำใจให้แจ่มใสวิธีการทำใจให้แจ่มใสก็เจริญสติปัฏฐานสี่เจริญสติปัฏฐานสี่ก็เพื่อ นะให้สติอยู่กับมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งมีกายเวทนาจิตธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง นะแล้วก็มีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งก็มีสัมมัญญะ นะมีสัมมัญญะมีสติทำลายความยินดีร้ายเรื่อยไป ความยินดีร้ายยินดีร้ายนั้นเกิดจากการที่เรียกว่าเราไปอุปทานขันธ์ทั้งห้า อุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์กับอุปทานในกายเวทนากายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือกายใจ จิตเจตสิกรูปนะที่เราเข้าไปยึด นะตัด นะโดยการใช้สติ นะจะทำให้เกิดสมาธิตรงกับสัมมัญญะ มีสมาธิอยู่ในสัมมัญญะจนต่อเนื่องก็คือมีเป็นศีล จนกระทั่งหยาบไปสู่ละเอียดเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาและจนกระทั่งประหารได้เด็ดขาด ทำลายวิชาให้สิ้นได้ จะเร็วจะช้าอะไรก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติด้วยเอง จะวางสติแบบชนิดที่เรียกว่าเพ่งเป็นจุดหรือจะวางสติแบบสบายๆกว้างๆทำแบบสบายๆก็ นะก็แล้วแต่ นะผลสุดท้ายเราตัดอุปทานได้ขาด ทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ก็เป็นพระอรหันต์ได้แล้วก็ เข้าสู่นิพพานได้ นะแต่พระอนาคามีเนี่ยส่วนมากนี่ก็จะเป็นผู้ไม่มีบ้านไม่มีเรือนละ